งานเป็นสติกเกอร์ฟอยล์ Hologram นะครับ มีการสะท้อนแสงทำให้กล้องไม่สามารถอ่านได้ เราจะมาดูว่าวิธีล่าสุดที่เรา ทดสอบได้ผลที่ดี แต่ในอนาคตอาจจะพัฒนาดีกว่านี้ได้นะครับ คลิปนี้เลยอธิบายวิธีล่าสุดมีรายละเอียดดังนี้ครับ อันดับแรก ให้ปิด หน้าต่างไม่ให้มีแสงจากธรรมชาติเข้ามาก่อนนะครับ อันดับที่2นำกระดาษ ขนาดประมาณ6เซนคูณ9เซน แล้วก็ด้านหน้า ขอบกระดาษประมาณกล้องนะครับ มาปิดไว้ กระดาษ ด้านล่าง ควรจะทาสีดำ เป็นลักษณะนี้ครับ เพื่อให้ สะท้อน เห็น Hologram เป็นสีดำ แล้วก็ตัวกระดาษเอง ขอให้ไม่มีความเงา อันดับที่3ปิดไฟ สำหรับห้องนี้ จุดที่ ทดสอบแล้วคือจุดที่ห่าง จากตัวงาน เพื่อให้องศาสะท้อนน้อยที่สุด ก็จะเหลือไฟแค่2ดวงข้างๆ นี่นะครับ แล้วเราจะมาดูการทำงานของกล้องหน้าจอดูนะครับ ตรงนี้ กล้อง อ่านไม่ดีให้สังเกตว่า มีแสง ที่เป็นคอนทราสต์ แต่ บริเวณนี้ ไม่ค่อยมีแสงนะครับ ทำให้การอ่านกล้อง ริมนี้เนี่ย ไม่เด่นชัดนัก ให้กลับไปดูกระดาษที่ติดอยู่ที่กล้อง ที่ตัวเครื่อง ผมจะลองตัดออกนิดหน่อยนะครับ เพื่อเปิดให้มีคอนทราสต์มากขึ้น เดี๋ยวขอให้จับที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ตอนนี้ผมกำลังจะค่อยๆตัดกระดาษออกนะครับ ดูว่ามีคอนทราสต์พื้นที่คอนทราสต์มากขึ้นไหม มากขึ้นนะครับ อ่ะปิด ไม่ค่อยมี contrast เปิด ตอนนี้ผมจะ ดึงตัดกระดาษออกนะครับ ชิ้นนี้ ตัดออกมาให้เห็นพื้นที่ contrast จะย้อนขั้นตอน ตั้งแต่แรกจุดแรก สำเร็จนะครับ